รัฐบาลแจ้งเตือนประชาชนผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ว่าให้ระวังถูกหลอกแอบอ้างสวมสิทธิ์ครับ ซึ่งทางกรมบัญชีกลางครับก็ได้รับแจ้งจากทางสำนักงานคลังจังหวัดต่างๆ ว่าผู้ที่มีสิทธิ์หลายรายเลยนะครับ ที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐได้ เนื่องจากว่าถูกแอบอ้างใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าข้ามพื้นที่ครับ จากการตรวจสอบนะครับก็พบว่าร้านค้าบางรายได้ตระเวนขายสินค้าด้วยรถเล่นะครับ หลอกลวงประชาชนให้นำบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ หรือว่านำไปแลกของกินของใช้นะครับ โดยที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงินในการรับชำระเงินนะครับ พฤติกรรมดังกล่าวนี้นะครับก็จะส่งผลกระทบต่อวงเงินสิทธิสวัสดิการของผู้ที่มีสิทธิ์จริงนะครับ โดยรัฐบาลนะครับจึงขอเตือนให้ประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์ให้ระมัดระวังในการใช้สิทธิ์นะครับ อย่าไปใช้สิทธิ์กับรถเร่ และผู้ที่ทำการสวมสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐของผู้อื่น ก็จะมีโทษทั้งทางอาญาและทางแพ่งเลยนะครับ ทางรัฐบาลจึงขอความร่วมมือจากประชาชนในการป้องกันการแอบอ้างสวมสิทธิ์นะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ที่มีสิทธิ์ที่แท้จริงเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ call center 02 270 6400 ครับ